ข้าวจี่ทาไข่ใส่กะทิ อาหารอีสานหน้าหนาวที่หลายคนบอกว่าแซ่บแซ่บ ใส่กะทิ ใส่เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คั้นให้เหนียวๆ คั้นจนได้ที่ ตั้งเตาไฟให้แดงๆ ตีไข่ใส่ซอส หรือใส่น้ำปลา แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ มือจุ่มน้ำปั้นเข้าให้ติดกันให้แปๆ แล้วเอาขึ้นย่างเตาไฟสะละละ ย่างให้เข้าที่ แล้วเอาข้าวจี่ขึ้นมาซุบไข่ ค่อยพลิกไปเทื่อละข้าง ค่อยพลิกไปเทื่อละด้าน อย่าให้ไหม้เด้อครับเด้อ ทาไข่รอบที่ 1 และรอบที่ 2 คันอยากให้ดีกะทาอีกเป็นรอบที่ 3 สิได้สีเหลืองอุ้ยหุย เป็นตาแซ่บเป็นตากินจั่งซี้ล่ะครับ พลิกไปพลิกมาให้ไข่มันสุกดีๆ แต่อย่าให้ไหม้เด้อ เสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ เหลืองอุ้ยหุย เป็นตาแซ่บ เป็นตาซีมเหลือฮ้าย มาฮอดขั้นตอนซีมแล้วครับ ครับ สุดยอด สุดยอด แซ่บ อ่ะ ครับ มาพี่น้องมา บัดนี้ข้าวจี่ฮ้อนๆ บัดนี้กะสูตรผสมเนาะ บ่ว่าสิเป็นใส่เกลือ ใส่กะทินะครับ หลายคนก็อาจสิมักจี่ข้าวใส่เกลือซื่อๆ ก็แล้วแต่มักเนาะ แต่ว่าถ้าอยากให้อ่อนให้นิ่ม อยากให้หอมก็ต้องใส่กะทินำ เดี๋ยวเราสิมาชิมนะครับ ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใด เอา
สุดยอดครับ แซ่บ หอม เฮาปรุงพอดีแล้ว เฮาบ่ต้องใส่หยังอีกเลย ครับ มาครับ มาครับ มา มา มากินนำกัน